One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแพ็คนี้นะแพ็ค European Club Midfielder ครับแรกๆมาเนี่ยนะคือหลายคนก็คาดหวังว่ากาก้านะครับจะเป็นพระเอกของแพ็คนะครับผมเนาะเพราะว่าอยากได้ร่าง hole player กันนะแต่สุดท้าย
ไม่ใช่ครับ
กลายเป็นว่า
เน็ตเวท
พาเวลเน็ตเป็ดครับผมเป็นเป้าหมายหลักเลยตอนนี้นะครับผมวันนี้เราได้รับภารกิจจากคุณปิ่นโตนะครับผมคือให้เปิดตามล่าเน็ตเวททองอยู่ใน
Okay.
iOS ห้าพันหนึ่งร้อย ทองแต่ได้กาก้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับตอนนี้เราอยู่ในช่องของ
ฟินพี่ channel ครับ อะไรครับ
โอเค ห้าพันหนึ่งร้อย ทองเราจะเปิดได้เท่าไหร่ห้าครั้งห้าครั้งกว่าๆนะครับเปิดครั้งละเก้าร้อยนะเดี๋ยวดูกันว่าจะโดนหรือเปล่าและในตู้ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่ตัวนะครับก็คือเปิดไปแล้วหนึ่งในสามนะครับผมได้กาก้าไปแล้วอัตราเฉลี่ยกำลังดีนะฮะห้าสิบตัวต่อหนึ่งตัวห้าสิบตัวต่อหนึ่งตัวนะครับดูซิว่าพาเวลเน็ตเป็ดนะครับผมจะมาให้เราหรือไม่นะครับผมอ่ะใครเริ่มก่อนดีดวงใครน่าจะดีกว่า อ่ะจัดจัด
ดวง ดวงพ่อด้วยนะ
อ่าพอปิดฉากเลยนะถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมานี่คือกลับบ้านนอนอาบน้ำนอนเลยนะครับผมภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมขอเน็ตเป็ดหน่อยครั
มันมันจะ
บขอเน็ตเป็ดหน่อยครับจบรู้เรื่องเอ้ยเป็นไงที่เดียวจบรู้เรื่องกลับบ้านแยกย้ายนอ
โอ้ย ไม่ใช่เน็ตเวทกูตี
นเฮ้ยเน็ตเวท
กูตี
เน็ตเวทเน็ตเวทเสื้อขาวขาวลายคำดำเสื้อขาวขาวลายดำดำ
ตี โอ้โห ยังไม่ทันกดเลย <laughs> เห็นไหมบอกแล้วกูตีมา
อ่ะเกมพี่โคคงอยากให้ ไอ ดี นี้นะได้ครบทั้งสามตัวนะครับผมแต่ก็มือดีไหมล่ะทีเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะแม่ ยา โฮเซ่มาริอากูเตเลสเอเนเดสหรือว่ากูตีนะครับผมจัดมาทีแรกก็แตกเลยโอ้โหแต่เสียดายผิดตัวนะครับเดี๋ยวแวบหนึ่งก่อนจะเปิดรอบสองนะครับผมขอแวบไปดูทีมนิดนึงนะครับผมว่าเออต้องการเอาเน็ตเวทไปเล่นตำแหน่งไหน ให้ทายดูนะฮะกาก้ายืนตรงนี้ใช่ไหมโอ้ไม่ต้องไม่ต้องสืบเลยถ้าได้เน็ตเวทมาต้องยืน
โอ้โห ยืนขวาแน่นอนครับ
ตรงนี้นะฮะเน็ตเวทสามารถเล่นได้สองเท้าแบบ perfect นะครับผมเป็นสิ่งที่หลายคนอยากได้แล้วก็สามารถเล่นได้นี่ริมเส้นฝั่งนี้ก็ได้ริมเส้นฝั่งนี้ก็ได้หรือตรงกลางก็ได้นะครับผมเป็น hole player ด้วยนะครับ
แล้วกองหน้า
กองหน้ากองหน้ายังไม่มีไงกองหน้าเดี๋ยวดูสิมีอีกหรือเปล่า เอาเมสซี่ไง เอาเมสซี่ตรงนี้ก็มีแล้วเนี่ยเอามาแทนกาก้าเหรอเอาเอา อาจจะอาจจะยังไม่อาจจะไม่ได้จัดทีมไว้ไงมีตัวดีๆอยู่แล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้จัดทีมไว้นะก็
โอ้โห
ปรับอีกปะกลางรับกลางรับเชอร์มินี่นี้ก็ดีนะ
โอ้ย
ร่างร่าง match pass นะครับอืม
โอ้ยรหัสโหดไป
เออแต่แต่ยังขาดเซนเตอร์อยู่เนาะยังขาดเซนเตอร์ยังมีกัด แต่เป็นตัวเป็นเซนเตอร์ที่ตัวบางบางคนบอกว่าตัว bug นะเว้ยเนี่ยลูดิเกอร์กับซาลิบาเนี่ยเป็นตัวดีเหมือนกันนะครับอย่าดูถูก
ลูดิเกอร์ตัวบั๊กเลยนะ
เอออย่าดูถูกการ์ดไฮไลท์นะอย่าดูถูกการ์ดไฮไลท์นะเอาซื้อแพ็คแมนยูมายังเนี่ยยัง
ซื้อมาแล้วสิ
ยัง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 เอาทองไปเอาทองไปเปิดเน็ตเวทก่อนดีกว่าสำคัญกว่าใช่ป่ะอ่ะถ้าเน็ตเวทมานี่อาจจะต้องมาแทนกาก้าอะไรป่ะอย่างเงี้ยดูทรงแล้วหรือยังไงนะครับหรือเล่นเมสซี่ไม่เข้ามือหรือยังไงอ่ะฟินปิด job top form หน่อยดิ ปิด job หน่อย
โอ้ยชิว
ทีเดียวรู้เรื่องนะครับผมอย่าให้ไปลึกกว่านี้นะฮะสองทีกำลังดีสองทีกำลังดีแต่คนละตัวพอจบรู้เรื่องกลับบ้าน
ๆโอ้ยเนี่ยสายลงเลย
สายลุงแยกย้ายนอน
โอ้เห็นไหม
เขียวเขียวเขียวอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองข้างในก็ได้นะครับ
คิดบวกแล้ว
ต้องคิดบวกไว้เลเซอร์ยิงฟิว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 แล้วก็เปลี่ยนสีทอง
กลายเป็นเขียวเหมือนเดิมแมคโดนัลล์ไง
มือไม่ดีมือไม่ดี
ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไร
ฮะอ่ะลองลองอ่านชื่อนักเตะให้ดูหน่อย พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันปีแอร์อะไรทุกอย่างอะ
พ็อกเก็ตเลย
ฮอยเบีย โอเค
แล้วบอกไม่รู้
ได้การ์ดไฮไลท์มาหนึ่งตัวเอาไว้แลก booster เอ้ย จี พี เหลือแปดแสนนี่นะแสดงว่าเอาไปโอน skill อะไรหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คโรนลโดก่อนหนึ่งทีเก้าร้อยนะครับแล้วก็ค่อยไปเปิดแพ็คนั้นดีไหมเป็นความคิดที่ดีไหม
โอ้โรนลโด ไม่ดีไม่ดี
อย่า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 หาเรื่องอย่าหาเรื่องนะครับผมมาทีนี้จบ พ่อต้องปิด job อีกใช่ไหมเนี่ยอะปิด job top form ครับขอริคาโดเน็ตเวทครับมาหนึ่งสองสามไป
โอ้
ลุงรุงมารุงรุงมา
โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ไม่มีเขียวด้วย
เฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะอาจจะมีเลเซอร์ถ้ามีเลเซอร์นี่มีลุ้นฟิวไม่มีเลเซอร์ถ้าไม่มีเลเซอร์นี่คือไม่ได้ลุ้นเอ้ยแต่มีคอมเมนต์บอกนะเว้ยถ้าเกิดถึงแม้เลเซอร์ไม่มากดข้ามไปปุ๊บได้ได้ได้
ไม่มี
epic เฉยเลย
เอาเราไม่ข้ามอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้ามหรือไม่ข้ามไม่เกี่ยวคือหมายความว่าอาจจะไม่ได้สังเกตไงแต่ว่าถ้าถ้าไม่มีเลเซอร์ก็มีคนได้ตัว epic เหมือนกันเลเซอร์ข้างในนะเลเซอร์ข้างในนะครับฟับเข้าไปเฮ้ยทำไปทำมาเหลือสองรอบแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องนะเนี่ย
เหลือสองรอบนะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยความมั่นใจตอนนี้ครึ่งตู้นะครับเหลือในตู้เจ็ดสิบสี่ตัวนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบตัวไปครึ่งตู้แต่ว่าเราก็ได้กูตีมาอีกหนึ่งตัวแต่เป้าหมายของเราคือเน็ตเป็ด ถ้าถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นคาตาคานะเขาจะพูดว่าอะไรเนโตเรโตเนโตเรโตอ่ามันเป็นแบบว่าคาตาคานะไอไอ
เป็ดเป็ด
ไอตัวควบกล้ำมันเป็นตัวตัวตัวทีตัวดีเนี่ยจะออกเป็นโตเนโตเนโตเรโตอะไรเงี้ยนะ
เราไม่รู้ว่าเป็นคนไทย
เออเราพ่อเคยเล่น winning แล้วมันออกเสียงแบบนี้จริงๆเนโตเรโตเนโตเรโตใครไม่เชื่อลองเปิดเสียงบรรยายภาษาญี่ปุ่นเด็กก็ยังออกเสียงว่าเนโตเรโตอยู่นะครับอ่ะโอเค
กดไปเลย
ปิด job เลยเหรอปิด job เลยเหรอ
เออปิดปิดปิดไปเลย
ปิด job เลยเหรอปิด job เลย
โอ้โหหนักกับพ่อไม่มีสีไม่มีอะไรเลย
ต้องลุ้นอย่างเดียวลุ้นปาฏิหาริย์แล้วตอนเนี้ยลุ้นปาฏิหาริย์ว่าจะมีเลเซอร์ป่ะไม่มีเลเซอร์ก็ลุ้นปาฏิหาริย์ซ้อนปาฏิหาริย์อีกอะโอ้โหฟินเอ้ย เหลือเหลือรอบสุดท้ายเลยนะ ตอนนี้ไม่ชิลเลยนะ ตอนนี้ไม่ชิลเลยนะ เกมมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราอยากได้ตัวไหนอ่ะมันมักจะเป็นตัวที่มายากที่สุด
รอบแรกไม่น่าเปิดได้กูตีเลยอะ
เออ ย้อนเวลาได้ไหมย้อนเวลาหาอดีตได้ปะมันน่าจะมี มันน่าจะมีกาลีแบบ อะไรอะแลกแลกตัวได้แบบว่าย้อนย้อนแพ็คได้อะสมมุติว่าเราเปิดไปแล้วสิบตัวใช่ป่ะแล้วเราแบบว่าเราจะยกเลิกอะ เรายกเลิกแบบว่าไม่เอาแล้วมันก็คืนแบบยกเลิกการเปิดครั้งนั้นอะ แล้วก็คืนทองมาให้เราครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
บ้าเปล่าแล้วก็เปิดเปิดคืนเปิดคืนไปเรื่อย
ดีป่ะ เอาก็ทองมันก็จะได้คืนมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยแบบว่าเราเราไม่เอาตัวพวกเนี้ย สมมติว่าเราไม่เอาตัวพวกเนี้ย แล้วเราขายคืนอ่ะเออแบบว่าเราได้มาเราขายคืนอ่ะพี่โค คืนทองมาให้เราสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลับมาสักสองร้อยทองก็ยังดี <laughs> เฮ้ยมันน่าจะมีอะไรแบบนั้นเป็นตัวเลือกให้เราหน่อยเนาะเมื่อกี้ใครเปิดฟินเกลือ
โอ้เป็นไปไม่ได้ ไม่รู้แหละ
ฟินเปิดนะครับนะเข็มปีอีสปอร์ตนะฮะฉายาใหม่
ไม่
ต่อไปต่อไปปิดจ็อบครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเก้าร้อยครั้งสุดท้ายนะครับรวมพลังเอเวนเจอร์หน่อย
ไม่รวมครับ
พ่อคนเดียว
ยอใช่ใช่มั่นใจ
ปิดจ็อบหน่อยครับผมเนโตเนโต come on baby เนโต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 
โอ้โห
เหลืองเหลืองเขียวเขียวไม่มี ไม่มีสีสันอะไรหาหอกเลย เลเซอร์ก็ไม่มีปาฏิหาริย์ก็ไม่มาโอ้โหเนโตเนโต
ถ้าลงเมเจอร์หนักกว่านี้ไม่มีสีเลย
เออ ลูคัสเอนองเดส
เพื่ออะไรวะ
เออ เหลือหกร้อยทอง สงสัยต้องเปิดทีละร้อยแล้วล่ะนะทองในทองใน iOS นะครับผมมา ทีละร้อยสลับกันปาฏิหาริย์ยังมีครับเหลือหนึ่งร้อยเออเหลือห้าสิบตัวในตู้นะครับห้าสิบตัวในตู้ใครจะไปรู้ล่ะ
ครับครับโอ้โหเปิด
เราเปิดฟรีเราเปิดฟรีทีหนึ่งเรายังมีโอกาสได้เลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนี่นี่เหลือแค่ห้าสิบตัวนะครับก็ โอกาสกดครั้งหนึ่งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเหลือห้าสิบตัว
หนึ่งในห้าสิบ
เออหนึ่งในห้าสิบ หนึ่งในห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบสามประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แหละไป ไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย
โอ้ยขาวจั๊ว
อะไรวะ โอกาสน้อยนิดมากตอนนี้พึ่งปาฏิหาริย์อย่างเดียวแล้วครับกดทีละร้อยสี่ร้อยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆมีลูกเล่นหน่อยมีลูกเล่นหน่อย เอาดีๆครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ยากแล้วยากแล้วดีนะได้ได้กูตีมาปลอบใจมาหนึ่งตัวนะเนี่ย คือถ้าเกลือบริสุทธิ์เนี่ยผุดผ่องนี่คือแบบว่าขาวล้วนนี่คืออายมากนะครับขายที่หน้ามากนะครับ ห้าพันทอง แต่เมื่อกี้ใครเปิด
ไม่รู้อ่ะ
พอเปิดนะ ไป ฮึบ ปาฏิหาริย์บ้านดอน ทุกครั้งที่แบบว่าเสียงทองเสียงมันกินทองไปอะเวลาเรากดสังเกตป่ะดังฟิงฟิงเหมือนมันกินทองเราไปทีละชิปชิปชิปทีละครั้งทีละครั้งอะมันช่างบาดใจซะเหลือเกินเหมือนแบบเสียงเสียงเงินตกอะเสียงเหรียญตกนะฟิง ฟิงเหมือนแบบเงินออกจากกระเป๋าเราไปนะ มันน่าบาดใจซะเหลือเกิน
ถ้าเปิด
เปลี่ยนเสียงได้ปะเปลี่ยนเสียงไอตอนกดเปิดแพ็คได้ปะเนี่ยมันเป็นเสียงแบบฟิงเหมือนเหมือนเหมือนเหรียญหล่นจากกระเป๋าเราอะลองดูดิลองฟังนะ เนี่ยเหมือนเสียงหล่นจากกระเป๋าอะ เงินเงินเงินออกจากกระเป๋าไปอะน่าจะเป็นเสียงแบบว่า
เปิดไปไม่
ชึง
เสียตังค์อะไรไม่ได้เลย
อลังการว่าชึงอะไรเงี้ยเออไอเสียงมันอลังการนี่เสียงบาดใจเหลือเกิน เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีเอฟเฟกต์ว่าเสียใจมีมีมีคำพูดด้วยเสียใจเกลือครับอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ตอนตอนเป๊มีไทยอะ
เสีย เออถ้ามีถ้ามีภาคไทยหรือไม่ภาษาคนอื่นเออ
มีภาคไทย
เหมือนเหมือนเกมบางเกมมันจะมีเสียงพูดบรรยายโอ้โหอาชีพถึงจ้อฮ่อฮ่ออะไรเงี้ยนะใส่ใส่อารมณ์นิดนึงนะครับเวลาเปิดแพ็คอะ
เฮ้ย
หนึ่งร้อยสุดท้ายแล้ว ปาฏิหาริย์บ้านดอนจะมาหรือเปล่าครับโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือสี่สิบเก้าตัวในตู้นะครับขอพาเวลเน็ตเป็ดนะครับผมปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้ายในร้อยสุดท้ายเนี่ยผมจำได้นู่นเลยตอนพักเปสนั่นเลยนะลูกบอลเกงกินะครับผมและหลังจากนั้นผ่านมาสามปีแล้วก็ยังไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs> ผ่านมานานแล้วนะครับผมอ้าวปาฏิหาริย์บ้านดอนขอลูกบอลก่อนเกงกิส่งพลังแก่ท่านหลับตาเปิดเลยอึบอึบอึบ
หุยหุยหุย
อึบ อึบอ้า
แม่งเอ้ย
วเรียบร้อย เรียบร้อย ให้ตายเถอะวะ
ต้องเปิดต่อดิ
อะเฮือ ขออภัยอย่างสูงนะครับคุณปินโต ทำดีที่สุดแล้ว เราพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่เน็ตเวทมันไม่ยอมมา เฮือ เน็ตเวทมันไม่ยอมมาเหลืออีกสี่สิบแปดตัวในตู้ครับ
กับทองสี่สิบบาท
นี่ตกหลุมพรางแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขี่หลังเสือแล้วถอยไม่ได้แล้วนะไปแบบสี่สิบแปดตัวแล้วเนี่ยใช่ป่ะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีภารกิจมีงบประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่าหรือพอแค่นี้นะครับมีเวลาประมาณ สามสี่ วันนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ จริงๆถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็ ทีมก็โอเคเลยนะนะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็ขาดเซนเตอร์เนาะเซนเตอร์กับกลางรับนะถ้ามีเวล่าย้อนมานะครับหรือว่าเป็น เอ่อแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยร่างร่างร่างเอ่อเอ็งเคอร์แมนอะไรเงี้ยนะร่างมิลานเอ็งเคอร์แมนน่าจะแจ่มนะครับก็ขาดตรงนั้นนะครับที่เหลือก็แนวรุกผมว่าโอเคแล้วล่ะนะ
โคตรโหด
เออผมว่าโอเคแล้ว
โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยโดยเฉพาะเบล
เออแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆนะครับก็ เนาะผมว่าถ้าถามคนดูอะร้อยทั้งร้อยบอกไปต่อไปต่อนะครับแต่ ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเราเองนะครับคุณปิโตนะโอเคนะครับเราก็ทำดีที่สุดแล้วขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ก็ได้กูตุยกูกูตุย
กูตุย
กูตุยก็ได้กูตุยนะฮะมามาปลอบใจให้หนึ่งตัวนะครับเห็นครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้
ใครยังไม่กดติดตามช่อง
flintzaghi Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้
ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย